แล้วก็มีเจริญศักดิ์วงกรสุพนัทเหมือนตาสุประชัยใจเด็ดและสุประโชคสารชาตินะครับยืนเป็นแนวรุก เอาครับเรามาดูเกมกันเลยนะครับธีราทรเปิดบอลยาวเข้าไปในกรอบโดนมงสกัดมาได้เจริญศักดิ์เก็บได้แต่โดนสกัดไว้หนึ่ง จะพาบอลหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ยังวนได้เอาครับหาจังหวะเกาเทียนยี่เปิดลูกนี้ บอลออกไปเองครับไม่ฉลับนะครับ
ชาเกมบุกใส่จีนใส่ทีมชาติไทยตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ เขาก็เข้าใจในสถานการณ์นะครับถ้าวันนี้นี่ เก็บชัยชนะจะเป็นการ
เปิดลูกนี้มาเสาไกลโดนมงสกัดออกมาได้สุพนันหวดมาไม่ตรงกรอบครับลูกนี้สวนไปเลย
วิถีบอลที่ออกจากเท้าของตาเล่ยนะครับจริงๆในช่วงหลังเขาก็หลุดไปเป็นมือสองนะครับแต่
หลาน ดึงจังหวะไว้นิดนึงแล้วเปิดลูกนี้ไปเสาไกลเอาตกแล้วก็ยิงลูกนี้ไปติดปฏิวัติโอ้โหจะซ้ำไม่ได้ครับมาเข้าทางของปฏิวัติอีกทีหนึ่ง โอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับหวยซื่อห่าวดูครับ
เอาบอลลงสวยมากนะครับแล้วตัดสินใจยิงยัดเสาแรกครับ อย่างดีนะครับปฏิวัติปิดมุมเอาไว้มิดเลยครับ
สุภชัย ได้บอล ไหลต่อมาเจริญศักดิ์ให้สุภชัยเอาครับแต่งเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้ตรงตัวโอ้โห ทำกันได้ดีล้ำหน้าแต่ไม่ล้ำนะครับสุภชัยลากจี้เข้าไปสุภชัยเอาครับได้เปิดด้วยสายเข้ามาลูกนี้ได้มงหนึ่งศูนย์โอ้โหสุภโชคสารชาติครับทำประตูให้กับทีมชาติไทยขึ้นนำนาทีที่ยี่สิบแล้ว
ทำกันสวยมากครับแล้วจังหวะจบสกอร์ดีเฉียบคมเลยครับสุภโชค แล้วครับ มาน้อยแต่ว่าได้เฮก่อนครับกองเชียร์ทีมชาติไทยที่สนามโอลิมปิกสเตเดียม เก้าของสุภโชคในนามทีมชาตินะครับบอลยาวจากวีระเทพครับ ทิ้งมาให้สุภชัย ไปดูสุภชัยครับเลี้ยงจีเข้าหาแนวรับจีนจังหวะเปิดเข้ากลางมังตัวประกบหลุดครับ พลาดนิดเดียวโดนลงโทษเลยครับกองหลังของจีน
โอ้โหคัตแบ็กมาที่จุดนัดพบเลยนะครับ ทางฝั่งของหวังต้าเลยนี่ทิ้งตัวไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับซื่อห่าวฝากบอลมาที่อาหลานแล้วก็ได้ซัดลูกนี้ชนเสาโอ้โหยังไม่เข้าและจังหวะนี้เฟยหนันตัวได้บอลเข้าซ้ายยิงอีกทีนึงก็ยังไปติดโอ้โหมง ออกมา
ในนาทีวิกฤตก็ยังเอาตัวรอดมาได้นะครับดูเกมของทีมชาติจีนครับ อาหลานยิงลูกนี้ชนโคนเสาครับ แล้วจังหวะเข้าสุพนันก็ไม่กล้าเสียบสกัดนะครับกลัวจะเสียจุดโทษ บอลมันกระดอนพื้นหนีมือของ
สุภชัย กลับไปที่ธีรทร สุภชัย มาทำได้สวยเลยครับสารัตสารัตไม่มีใครประกบและยิงลูกนี้โอ้โหชนคานแล้วบอลลอยมาเอาครับทีมไทยยังได้บุกต่อสุพนันไหลมาให้กับสุพนันอีกทีนึงก็ไม่ตรงกรอบอีกโอ้โห เกือบจะเป็นประตูที่สองของทีมไทยสองจังหวะ
กรอบบอลชนคานสนั่นเลยครับ นี่ครับก้มหน้าแล้วซัด ห่างสามเหลี่ยมไม่ไกลครับ
เวลานี้ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ห้านาทีสุดท้ายเอาครับไทยเอาบอลมาได้อีก บอลมาสุพนัทแต่งและขวาโอ้โห หากลูกนี้นี่กะเล่นทางเลยนะครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบ
ทุ่มของจีนนะครับแล้วสุภโชคให้มาที่สุพนัท
โอ้โห
ที่หลอกยิงเสาแรกแล้วนะครับบิดมากไปนิดเดียวครับ
ครับ หลอกขาด
ประตูที่สองนะครับย้อนดูภาพช้ากันอีกสักนิดครับ สุภโชคตะลุยลากขึ้นมาล็อกหลบแนวรับของทีมชาติจีนแล้ว ตรงนี้ก็พยายามจะสกัดแต่ไม่ขาดนะครับทีมชาติจีนแล้วเปิดมาให้สุพนัทเลือกยิงหนีมาเสาไกลแล้ว
นำท่านผู้ชมกลับมาที่สนามเซินหยางโอลิมปิกสเตเดียมนะครับในเมืองเซินหยางประเทศจีนเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกำลังใจของจีนนี่หดหายเลยนะครับ แต่ถ้าเซฟไม่ได้ก็คงจะต้องมาเริ่มกันใหม่ เอาครับเฟยหนันตัว ดวลกับปฏิวัติ มาเท้าซ้ายแล้วซัดโอ้โหข้ามคานครับโอ้โห เอาละครับไทยยังอยู่ในเกมครับยังนำอยู่หนึ่งทุ่มไกลครับไหวซื่อห่าวทุ่มเข้ามามงมาได้ครับอลาแต่เข้ามือของผู้รักษาประตูปฏิวัติ วีระเทพเปิดโด่งๆไปลูกนี้ปัดทิ้งออกไปก่อนครับหวังต้าเลย เจียงกวงไทยลองเปิดยาวเข้ามาตรงเส้นกรอบเขตโทษบอลตกมา ตวัดทิ้งออกไปครับไทย พีระดลครับไปผลักฟาว
เล่นในช่วงครึ่งหลังนะครับ
ฟรีคิกของจีนครับ หยอดลูกนี้เข้าไปแล้วก็มงตั้งเข้ามาแล้วซัดโอ้โหเรียบร้อยเลยครับลามู โอ้โห สลานนท์นี่ยังไม่ได้เซฟเลยนะครับลงมาแล้วก็เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสำหรับจีนในนาทีที่เจ็ดสิบเก้า
ดูครับฟรีคิกหยอดเข้ามาหม่งตั้งมาตรงนั้นก็มีกองหลังไทยอยู่หลายคนนะครับแต่ว่าหลุดตัวประกบไปครับ คือครับลามูต้อง เรียกสมาธิกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับทีมชาติไทย
เตะมุมอีกครั้งหนึ่งเปิดเข้ามาลูกนี้มงโอ้โหสลานนท์ออกไปนี่ไม่เจอบอลแล้วนะครับแต่ว่ามงไม่เลยครับจีน
เจตนาของ
สันติภาพสันติภาพมาสันติภาพคืนให้สุพนันท์ข้างหน้ากรอบเขตโทษขอแล้วก็ลูกนี้สุพนันท์โอ้โห โช
จะฉีกหนีตัวกับจากเจียงกวางไทยมาครับได้มงด้วยเดี๋ยวดูมุมนี้ครับ ก็มีทีมของไทย วิ่ง
เข้าทางสุพนัท มาสวยเลยสุพนัทเอาเล่นเองก่อนไปเรื่อยๆฝากไปให้กับสุภโชค สุภโชค จีก็มาธีรทรวิ่งจีมาสุภโชคให้เป็นตัวหลอกแล้วสัตว์ลูกนี้โอ้โหบินปัดทิ้งก็ไปได้ครับหวังต้าเลย
มุดเสียบคานอยู่แล้วนะครับลูกเก่งของสุภโชคเลยครับ เลี้ยงจี้เข้าหากรอบเขตโทษแล้วตัดเข้ากลางปั่นด้วยขวาครับ
บอลกลับมาถึงหวังต้าเลย ไทยพยายามบีบและเมื่อสิงคโปร์นกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับโอ้โหทีมชาติไทยครับบุกมาเสมอกับทีมชาติจีนแบบสุดมันนะครับหนึ่งประ